ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับ อจวน. แล้วครับผม มื้อนี้กะมาพาพี่น้องเบิ่งแยงต้นกล้ายางนา ราชาของไม้ป่าเศรษฐกิจในยุคนี้ครับผม คือเก่าคือเก่านะครับพี่น้อง ต้นยางนาพี่ใดก็ถามหา โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนเริ่มลงมาเรื่อยๆ แล้ว อยากได้ต้นกล้ายางนาไปปลูกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเว้าจากับ อจวน. ได้ครับผม มีหลากหลายไซส์ มีหลากหลายขนาดให้ได้เลือกใช้บริการ บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ มีหลากหลายให้พี่น้องได้เลือกหาคือเก่า สั่งหน่อยสั่งหลาย ว่าแต่ไปส่งได้ส่งหมด ผู้ใดอยากได้ส่งกล่องก็ส่งให้นะครับ แต่ว่าส่งกล่องก็สิมีการบอบช้ำจักหน่อย บ่คือกันกับไปส่งฮอดบ้านเนาะครับเนาะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะ บ่แม่นสิมีแต่ยางนาเด้ แต่ว่าราชาของเขาตอนนี้ก็สิแม่นต้นยางนา อันนี้เอามาพักฟื้นจักหน่อยครับ หว่างหั้นตายแล้ง ก่อนสงกรานต์หรือสงกรานต์อันฮ้อนหลายฮ้อนแฮง ฟื้นฟูเขานะครับ แล้วนี่กลับมามีสีสัน เริ่มแทงยอดออกใบมาให้เห็นแล้วครับ เริ่มแทงยอดออกใบมาให้เห็นแล้ว หลากหลายครับ หลากหลาย มีหลากหลายไซส์ ผู้ใดอยากได้ต้นกล้าภายในปีนี้ เพราะมีนาเมษากะ 20 เซนแล้ว 20 กว่าเซนนะครับ ก็เริ่มที่สิมีคนสั่งจองมาแล้ว ผู้ละ 1,000 ต้น 2,000 ต้น อันนี้ก็เป็นไม้ข้ามปีครับ เป็นไม้ข้ามปีถุงเพาะ อันนี้รุ่นนี้ 3 คูณ 9 3 คูณ 9 ลำต้นดูดีสวยงาม ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตร 50 เมตร 50 เอาง่ายๆ ครับ เมตรอัพครับ คัดไว้หลายต้นเติบอยู่ อันนี้ก็มีเพื่อนฝูงฮักแพงกัน หรืออ้ายฮักแพงกันนะครับ สั่งไว้หลายต้นอยู่ บ่ว่าสิเป็นถุงเพาะที่ไซส์อัพใหญ่ขึ้นมา 9 คูณ 14 เอามาเพาะไว้แล้วครับ ก็สูงประมาณ 2 เมตรก็มี สูง 2 เมตรกว่าก็มีนะครับ บ่ธรรมดานะครับ บ่ธรรมดานะครับ มีต้นยางนา มีต้นพะยูงประดู่นะครับ ไม้เศรษฐกิจทั่วไปมีหมดครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้แบบใดจั่งใดนะครับ สอบถามได้สั่งได้ครับ มีหลายชนิดครับ มีหลายชนิด หลายตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อจวน. ถ่ายกล้องบ้านๆ ใส่ภาษาอีสานนะครับ จาจิงโจ้ยให้ฟัง <laughs> นะครับ ผู้ใดสนใจนะ สอบถามมาเบิ่งนะครับ แต่ว่ารุ่นที่สิออกเร็วออกไว ผู้ใดก็สั่งเร็วสั่งไวนะ ส่งให้แน่ รุ่นนี้ครับ เป็น ต้นกล้ายางนาแบบเพาะเมล็ด ขวบปีเศษๆนะครับ ยังพอเหลืออยู่นะครับ ถุง2คูณ6ความสูงอยู่ที่ 50 ถึง 80 เซนนะครับ ถุง2คูณ6นะครับรุ่นที่กำลังฮอตฮิตสั่งหลาย ขายกันถูกๆนะครับ ต้นละ 10 บาท ใส่เชื้อเห็ดต้นละ 20 บาท ต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดไมโครไลซ่า ขันใส่ชนิดหนึ่งกะ 20 บาท 2 ชนิด 3 ชนิด 4 ชนิดกะขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ โทรมาบอกมาจากันเบิ่งครับพี่น้องครับ บ่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดา ต้นกล้ายางนาใส่เชื้อเห็ดป่าไมโครไลซ่า โตเร็วงามไว โตเร็วกว่าปกติ 3 เท่าตัว มีพี่น้องบอกว่า มีที่อยู่ไร่หนึ่งเนี่ยอยากได้เงินล้านไหมอาจารย์เฮ็ดจังไดดีฮึผมก็บอกว่าคำว่าอยากได้เงินล้าน เจ้าอยากได้จักล้านล่ะ ล้านหนึ่ง2 ล้าน 3 ล้าน อยากได้เร็วอยากได้ไวบ่ถนัดปลูกแบบใดมีที่1 ไร่ 1,600 ตารางเมตร ถ้าสมมติว่าปลูกห่างกัน 2 เมตรคูณ 2 เมตร ไร่หนึ่งจะได้ 400 ต้น ถ้าเป็นพวกพืชที่มันสามารถใหญ่เร็วใหญ่ไวเป็นไม้ล้อมสามารถขายได้เลยอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆ ต้นแคนาเป็นไม้ล้อมปลูกจัก5-6 ปี5-6 ปีเนี่ยเป็นไม้ล้อม เราขายได้แล้วต้นละ 5,000นี่สบายๆถ้าต้นละ 5,000 400 ต้น 4 5 20 2 ล้านแล้วครับเนี่ยกลายเงินล้านแล้วได้2 ล้านพอบ่ธรรมดา <laughs> ยังได้เงินล้าน แต่ว่าคิดไปคิดมาคิดเล่นได้2 ล้านแล้ว คันที่ทิมช่วงขึ้นไป ขายต้นไม้จังเห็นพวกต้นยางนาเนี่ยเอาต้นยางนา10 ปีขึ้นไป สามารถขายได้ขี้เล่ขี้เล่เนี่ยต้นละหมื่นกว่า 20,000คันบางพื้นที่ดูแลเขาดีอาจจะได้ 30,000 40,000เอาตีเล่นๆเนาะพี่น้องเนาะเอาต้นละหมื่นต้นละหมื่น10 ปีต้นละหมื่นขันยางนาเนาะต้นละหมื่นบัดนี้คันว่า400ต้นล่ะ400ต้นล่ะบ่ธรรมดาแม่นบ่ครับพี่น้องครับต้นยางนาคันปลูกต้นละหมื่น10 ต้นก็แสนแม่นบ่ครับ100ต้นก็ล้านถ้า1,000ต้นก็เท่าไรครับ10 ล้านบ่ธรรมดาวันเถาะคันเฮาจะได้เงินล้านเฮาก็ปลูกเอาเฮ็ดเอาเบิ่งเอานะครับ ถ้า1ต้น 10,000 ถ้า10ต้นก็เท่าไหร่ครับ100,000ถ้า100ต้นก็1 ล้าน ถ้าเฮาปลูก 400 ต้นล่ะครับ บ่ธรรมดาเด้ครับ ก็ 4 ล้าน เฮ็ดเหรียญหัว เป็นเงินเป็นคำ ฝากเงินออมไว้กับต้นไม้ ฝากเงินเก็บไว้กับต้นไม้ ปลูกต้นไม้ในพื้นที่เพิ่มมูลค่า สร้างโลกสีเขียวนะครับ ลดโลกร้อน เป็นฮ่มเป็นเงาให้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยง บ่ธรรมดาเด้ครับ อนาคตตัดได้ ตัดขายหนึ่งต้น ปลูกทดแทนซะจักห้าต้น 10 ต้นแฮ่งดี เป็นการสร้างเงินเก็บเงินออมในอนาคตด้วยการปลูกป่า เป็นการลดภาวะโลกร้อนไปอีกแบบหนึ่ง ผู้ใดสนใจอยากสิปลูกป่า โดยเฉพาะต้นยางนานะครับ ตีกลมๆ 10 ปีต้นละหมื่น บ่ธรรมดา ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามมา เว้ามาจากับ อจวน ได้ครับ ต้นละ 10 บาท ใส่เชื้อเห็ดต้นละ 20 บาท คันซื้อหลายก็ต่อรองกันได้ครับ ไปส่งถึงบ้านได้เลย ไม่ธรรมดานะ ผู้ใดอยากได้อยากหาจั่งใดโทรมาเว้ามาจากันเบิ่ง มีหลากหลายชนิดครับ ไม้ป่าเศรษฐกิจทั่วไป ไม้ยางนา ไม้พะยอม ไม้กันเกา ประดู่ มะค่า พะยูง พะยูงไหหลำ พะยูงเวียดนาม หรือกฐินเทพา หรือประดู่ชิงชันยังมีหมดครับ ผู้ใดอยากได้ไม้หยังโทรถามมานะครับ ไม้แดง ไม้กุง ไม้จิก ไม้ซาด ไม้เต็งรัง มีให้เลือกหา โทรมาถามครับ อย่าขี้คิดเล่นๆ คิดแล้วทำ คิดแล้วลงมือทำ เมื่อทำแล้วมีประโยชน์แน่นอนนะครับ ไม่ช้าก็เร็ว เป็นผลประโยชน์ให้เราได้แน่นอน คันคิดเล่นๆ บ่เฮ็ดจักเทื่อก็ไร้สาระ เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตฝากเบอร์จักหน่อยครับพี่น้องครับ 0814834096 0814834096 เบอร์ บ่ให้เบอร์เดียว ทุกครั้งทุกเทื่อให้หลายเบอร์พี่น้องก็จ่ม เอาเบอร์ที่มันโทรติด ติดทุกเบอร์ครับ <laughs> แต่ว่าสิได้รับบ่ได้รับก็อีกเรื่องหนึ่ง คันเห็นก็สิโทรกลับในเวลาต่อไปนะครับ ผู้ใดอยากได้อยากจาจั่งใดติดต่อมาเว้ามาจากันเบิ่งนะครับเนาะ บ่ซื้อบ่หา ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ อย่าติคิดหลาย คิดแล้วทำ ทำแล้วดีแน่นอน ขออนุญาตนะครับเนาะ คลิปนี้ออนซอนแฮง ออนซอนหลาย ขอบคุณและสวัสดีครับ